ມື້ນີ້ຊິພາມາກິນອີ່ມເອມໄຂ່ກະທະ ມາກິนข้าวต้ม ມື້ນີ້ມາ ມາ ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูไข่กระทะ นี่ หน้าตาน่าทาน กลิ่นหอมมาก วันนี้จะพามาทานอิ่มเอมไข่กระทะ <laughs> โอเค จะมาดูกันว่าอร่อย อันนี้โอวัลติน โอวัลตินร้อน มาดู มาดู โอวัลตินโบราณนะ เห็นไหมนี่ น่าทานมาก ไป ไป เด็ก น่าทานมาก ເອົາ ເວົ້າ ບໍ່ຕ້ອງເອົາມາທີ່ເດີ
ໂອເຄ ກິນເຂົ້າຕົ້ມ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທີ່ຢູ່ອາເມລິກາ ພີ່ນ້ອງທີ່ຢູ່ຝຣັ່ງເສດ. ຕອນນີ້ມາກິນເຂົ້າຕົ້ມ ກິນເຂົ້າປຽກຢູ່ທີ່ເມືອງໜອງຄາຍ ຈັງຫວັດໜອງຄາຍ ປະເທດໄທ. ຮ້ານນີ້ເປັນຮ້ານທີ່ມີຊື່ສຽງທີ່ສຸດຂອງຈັງຫວັດໜອງຄາຍ. ແຊບຫຼາຍ ອະນາໄມຮ້ານເຂົາເຈົ້າ ໂອ້ຍ ສະອາດສະອ້ານດີ. ຫັ້ນນະ ກຸກເຂົາເຈົ້າກໍເປັນຜູ້ສູງອາຍຸແລ້ວ ແຕ່ວ່າມີປະສົບການໃນການເຮັດກັບເຂົ້າ ເກັ່ງຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ຫຼາຍຢ່າງ ທັງໄຂ່ກະທະ ອັນນະ ເມນູອາຫານ ເມນູເບຣກຟາສ ເບຣກຟາສຕອນເຊົ້າເດີ ຈະມີໄຂ່ກະທະ ຈະມີຂະໜົມປັງສອດໄສ້ ມີເຂົ້າຕົ້ມຊີ້ໂຄງໝູ ມີໂจ๊ກ ມີໄຂ່ລວກ ມີກາແຟໂບລານ ເນສກາແຟ ໂອວັນຕິນ ຊາໂບລານ ຊາໝາກນາວ ນົມສົດ ນົມເຢັນ. ນີ້ລາຍການອາຫານ. ຖ້າມາເມືອງໜອງຄາຍຕ້ອງມາຮ້ານນີ້ ຕ້ອງມາຮ້ານນີ້ເດີ. ລາຄາບໍ່ແພງ ແລ້ວກະເປັນຮ້ານທີ່ເພິ່ນເຮັດເບຣກຟາສຕອນເຊົ້າໂດຍສະເພາະເດີ. ໂອເຄ ດຽວທຣິບໜ້າກຳລັງຊິຂ້າມໄປວຽງຈັນ ແລ້ວກໍຊິໄປຫຼວງພະບາງ. ໂອ້ ນີ້ໆໆ ໂຊ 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 ບອຍໄດ້ສຸກ
น่าทานมาก เห็นไหมนี่ ทานให้ดูนะ
โอ้ กึ๊บ ยกโป้ ยกโป้ ยกโป้
อร่อย
Good, good, good. Yummy.
เดี๋ยว เดี๋ยวรอหมูกระทะ เอ้ย ไข่กระทะ
โอ้ ไข่กระทะมาแล้ว
เรายกไปหา อันนี้ไข่กระทะ
แพนเค้ก
เห็นไหมนี่
โอ้
นี่ไข่กระทะ
Very good.
น่าทานมาก
Very yummy แพนเค้ก
Yummy, yummy.
Yummy. กึ๊บ โอ้ย แซ่บหลาย
รสชาติอร่อยมาก
เออ แซ่บหลาย
อร่อย
โอเค คนกินก็หน้าใสๆ เด้อพี่น้อง <laughs> มาอยู่เมืองไทยแล้วหน้าใสๆ <laughs> เออ
อันนี้อะไร ข้าวต้ม ซี่โครง กินได้นะ
อันนี้ก็สิได้อันนั้นเด้ โอ้ อันนี้ขนมปัง ขนมปัง เป็นโทสต์
ได้แล้ว
โอเค อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกินซะก่อน ผู้ถ่ายก็อยากกินแล้วบัดนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ชื่อร้านอิ่มเอมไข่กระทะ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายเด้อ พี่น้องมาแต่อเมริกาก็พากันมาแวะเด้อ แซ่บหลาย เอาส่ำนี้ก่อน คลิปนี้สบายดี